裏切りの夕焼け、厄介に絡みつく汗を切り裂くようにして街は叫ぶ歌うように。
ก็ขอสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ พบกับผมในรายการอืม Heartbreaker นะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่เกม Minecraft กับ เอ็น พี ซี Minecraft นะฮะ อ่ะ นี่ก็เป็น part ที่สี่นะครับ ผมก็ได้เปลี่ยน map เรียบร้อยแล้วนะครับ เปลี่ยนทำไมก็ไม่รู้ มาอยู่ที่หมู่บ้าน เอ็น พี ซี พร้อมกับ โอ้ย พร้อมกับ mod อีกมากมายนะครับ อืม มา พร้อมกับ mod อีกมากมายเยอะแยะ นี่ มีนี่ด้วย นี่ นี่นี่นี่ mod ครับอัตโนมัติแค่เรามีของมากดครับแบบปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บได้เลยนะฮะ ออกไป ก่อนอื่นนะครับ เราก็ต้องตัดไม้นะครับ มาทำ crafting table อ่ะ ไม่ต้องทำละ มีละ มีสองสามอันนั้น นี่หมู่บ้าน เอ็น พี ซี ก็สบายนะครับ ปลูกข้าวได้เลย ตรงนั้นก็จะมี crafting table เหมือนกันนะฮะ ก็จะมีบล็อกสมุด ตรงนี้ก็จะมี crafting table นะครับ อืม แล้วก็จะมีประตูนรกกับประตูสวรรค์นะครับ ฮ่า ถ้าคนที่เอ่อยังไม่ได้ดูคลิปที่ผมนำเสนอคลิปพิเศษมอดของผมไปนะครับ ก็จะไม่รู้นะครับ ว่ามันมาจากไหนนะครับ อ่า ซึ่งไอเนี้ยไอเนี้ยมันคืออะไรอ่ะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อ่ะ เอาเดี๋ยวมันปลูกกับหญ้าได้นะครับ ผมลองมาแล้ว เอาตรงนี้อ่ะ พวกนี่ เดี๋ยวมาน้อง เดี๋ยวพี่มานะน้อง พี่ไปตัดไม้แป๊บหนึ่ง ตรงนู้นก็จะเป็นไบโอขนาดใหญ่นะ ไบโอม ไบโอช็อคนะฮะ ถุยนั่น ไบโอช็อคนั่น พีเอ็กคอร์ดกำลัง cast อยู่ เอ็กคอร์ดแคสเกมมิ่ง เอลคอร์ดแคสจิมมิ่ง เอ้ย ไม่ใช่ดิ อืม อ้าว กำลืมเปิดเพลง เดี๋ยวแป๊บ ขอเวลาแป๊บหนึ่ง เปิดเพลงแป๊บ เดี๋ยวจะน่าเบื่อ อ้าว แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ไม่นานนะ ไม่นาน ไม่นานเกินรอ ช่วยช่วยอ่ะ นี่ นี่ ไม่เปิดแล้ว ช่างแม่ง ไม่เปิดละ มา มาตัดไม้กันต่อเลย ตอนนี้ก็เป็นเวลาใกล้จะค่ำแล้วนะครับ เราก็ต้องตัดไม้ ตัดไม้ ตรงนี้ก็จะมีดันเจียนนะ ที่นอนเราไม่ต้องกลัวนะครับ มีแคมป์แล้วนะครับ แคมปิ้งนะฮะ แคมปิ้งนี่มันมีให้เองเลยนะครับ ผมไม่ได้เอามาจากไหน เดี๋ยวแป๊บ แล้ว ใช้เวลาแล้ว อืม นะ ไม้นี่เราไม่ต้องเอาไปมากก็ได้ เพราะว่ามีที่ให้พักผ่อนหย่อนใจแล้วนะฮะ เดี๋ยวกอดคาชิมิ อ่าได้ไม้มาแปดอัน รวม รวมทีมแล้วแปดอันนะฮะ เก้า เก้าอัน อืม ซึ่ง เอ่อ mod พวกที่ผมลงไปเนี่ย มันเล่นใช้กับตัวเซิร์ฟเวอร์ไม่ได้นะครับ ผมก็เลยมาเล่นแบบ single player นะฮะ <laughs> แกะเหรอ ไอ้ยะ ใช่ใช่อะ อืม ก็จะมืดค่ำแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีเสียงอะไรคลึงคลัง โอ้โห อืม เดี๋ยวตัดตัวนี้ เอ้ยเอ้ย ได้ยินเสียงเหมือน skeleton แบบเดี๋ยวตัดตัวนี้เสร็จจะไปแล้ว โอ้ย นั่นไง ว่าละ ว้าย เกือบแล้ว หนีเร็ว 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 เย่หนีเร็ว หนีเร็ว เย่ โอ้ย เกือบ เกือบ อืม ถ้าเรารีบนอนเนี่ยเป็นผลดีต่อเรามากเลยนะฮะ เดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวทุบหญ้าพวกนี้ออกก่อน มันมาอะไรกับแคมป์กูวะ นี่ นี่ ได้เมล็ดเยอะเลย นี่ อืม นี่ ลงละ อืม ออน พวก เฮ้ย กำทำไมไม่หัน ไม่หันหน้ามาทางนี้วะ เรียบร้อย yes set home เรียบร้อยแล้ว ฮะ ขั้นตอนต่อไปของเราคือการเก็บเมล็ดซีดฮะ พวบพวบเลยนี่เห็นไหม เห็นไหม อืม ได้ การเก็บเมล็ดซีด เออ แครอทยังไม่ถึงเวลานะฮะ อืม อยากได้ mod auto farm แบบ มันขึ้นแบบปวดพลาดปวดพลาดเลย หลายคนยังไม่รู้จัก mod auto farm นะฮะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งฮะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอเวลานอกแป๊บหนึ่ง นะครับ เราก็มาต่อกันเลยนะครับ เมื่อกี้ไปทำธุระมาเหนื่อยใช่ไหม อ่ะ แป๊บหนึ่งฝั่งนี้ยังเอาไม่หมดเลย แป๊บหนึ่ง เหนื่อย หอบเลย อืม เก็บเมล็ดซีดต่อเลยนะฮะ สบายแล้ว อยู่ตรงเนี้ย สบายแล้ว ไม่ต้องไปไหนแล้วนะฮะ แคมป์เราก็มีแล้ว ไม่ไปไหนแล้ว อาศัยอยู่กับไอ้พวกนี้แหละ เหนื่อย อืม นะครับ มา อ้าว คำตก ตรงนู้น ก็จะเป็นแครอทนะฮะ อ้าว นี่ นี่มันต้องมาหลายอันอีก นี่ อืม เยี่ยม อ๋อ ค้างคาว ค้างคาวมาทำไม ใส่หัวแตก เก็บหมดแล้วใช่ไหมตรงนี้ อืม มาเก็บแถวนี้บ้าง นี่แครอทก็ เยอะเลยนะฮะตอนนี้ อืม โอ้ย เหนื่อย นะครับ โอ้แล้วพักแป๊บนึง อืม ที่เรายังไม่มีก็คือ ก็คือกล่องเก็บของนั่นเองนะครับ อืม ไปทำกล่องเก็บของกัน อืม อืม เยี่ยม เยี่ยมเลย มันนั้นมันคือ อ้าว เมล็ดอะไรวะ นี่นี่นี่มาดูมาดูกันว่า ฮะ หอมเหรอ เจ๋งว่ะอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวปลูกแน่นอน ไม่พลาด อืม ทำไมมาโตเร็วจังวะ แปลกใจนะ อืม อีกแล้ว ขอแป๊บหนึ่ง อืม เดี๋ยวอ่านต่ออีกสักห้านาทีจะไปละ รู้สึกว่าจะมีธุระด่วนรออยู่ นะครับ ซึ่งคลิปนี้อาจจะมีกระตุกกระตักอะไรไม่รู้นิดๆหน่อยๆก็ขออภัยด้วยนะฮะ พอดีธุระ พอดีธุระเยอะไปหน่อย เหนื่อย นะครับ อืม เดี๋ยวเก็บเมล็ดซีดนี่หมดก็จะไปละนะ คลิปหน้าเรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ อืม อืม เยี่ยม อืม อืม นะ แครอทยังไม่โต เอากำ อ่ะ เรียบร้อย ตรงนู้นนี่เลย เดี๋ยวไว้เก็บที่หลัง มาเลย อ่ะ อะไรเนี่ย ใครพิมพ์อะไรไว้ หัวหนึ่ง สอง เยี่ยม อืม นี่แหละ เดี๋ยวเอามาไว้ตรงนี้ อ่ะ ไปแล้วนะครับ ไปแล้วนะครับ